สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้นะคะ ช่องของเราก็จะมาอัปเดตข่าวคราวแวดวงบันเทิงนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเป็นข่าวที่เศร้ามากๆเลยนะคะสำหรับวงการแวดวงบันเทิงเกาหลีนะคะ ก็คือซงแจริมค่ะได้เสียชีวิตนะคะด้วยวัย 39 ปีนะคะ คราวนี้เนี่ย คือแฟนคลับทั่วโลกเนี่ยต่างช็อกกันไปตามๆกันเลยนะคะ แล้วก็เขาบอกว่า เสียชีวิตในอพาร์ตเมนต์นะคะของตัวเอง แล้วก็มีจดหมาย สองฉบับที่เขาเขียนไว้นะคะ แต่ก็ยังไม่ได้ถูกเปิดเผยนะคะ คราวนี้เนี่ยเราเนี่ยนะคะเคยได้เห็นหน้าเห็นตาของ ซงแจริมนะคะในบทบาทหลายบทบาทมากๆเลย เรามาดูประวัติคร่าวๆของซงแจริมกันดีกว่านะคะ ซงแจริมเนี่ยเกิดวันที่ 18 กุมภาพันธ์นะคะ ปีคศ 1985 ค่ะ แล้วก็โด่งดังนะคะ ตอนแรกเลยเนี่ยในฐานะ อาชีพนายแบบนะคะ เป็นทั้งนายแบบชาวเกาหลีที่อยู่ภายใต้สังกัดนะคะซารัมเอนเตอร์เทนเมนต์ค่ะ แล้วก็แบบ เขาเนี่ยนะคะเริ่มต้นอาชีพด้วยการเป็นนายแบบบนรันเวย์แล้วก็เป็นนายแบบสำหรับ แบรนด์นะคะต่างๆในคอลเลกชันของโซลค่ะ คนก็เลยเริ่มรู้จักกันนะคะ จากนั้นเนี่ยเขาก็เลยเดบิวต์การแสดงนะคะในปี 2009 และผลงานที่โดดเด่นมากๆเลยที่ทำให้เขาเป็นที่รู้จักนะคะ นั่นก็คือบทบาทขององครักษ์ซื่อสัตย์นะคะในซีรีส์ย้อนยุคเรื่อง Moon Embracing the Sun นะคะในปี 2012 ค่ะ แล้วก็เรียกได้ว่านะคะทุกคนก็จะคุ้นชื่อเขาในองครักษ์อุ่นนะคะ คือทุกคนเนี่ยคงไม่อยากจะเชื่อนะคะว่ามันจะเป็นเรื่องจริงแฟนคลับเนี่ยเข้ามาเม้นนะคะแบบไม่มีใครอยากเชื่อค่ะว่า เขาจะคิดสั้นนะคะ หรือว่าเขาจะแบบจากไปด้วยวัยเพียง 39 ปีเท่านั้นนะคะ ทุกคนเนี่ย จะเห็นได้ว่าผลงานการแสดงของเขาเนี่ยนะคะ คือดีมากๆค่ะ แล้วก็ คือแฟนคลับก็เข้ามาร่วมไว้อาลัยนะคะ ผลงานอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เขาเนี่ยนะคะ ได้ให้ทำให้แฟนคลับเนี่ยเห็นมุมมองความน่ารักความอบอุ่นเนี่ยก็อยู่ในรายการ We Got Married นะคะ ซึ่งเป็นรายการที่เขาเนี่ยได้เปิดเผยตัวตนนะคะ ที่ดูอบอุ่นดูอ่อนโยนอะไรแบบนี้นะคะ คนเนี่ยก็เข้ามา ไว้อาลัยกันเยอะมากนะคะ ผลงานการแสดงของซงแจริมเนี่ยนะคะ คือ ล่าสุดเลยเนี่ยนะคะ ก็จะเป็น เรื่องที่โด่งดังก็จะเป็น Queen Woo นะคะ ในปี 2024 นี้เองนะคะ ซึ่งเป็นบทที่เรียกได้ว่า มีความสำคัญกับเรื่องควีนวูมากนะคะแล้วก็เป็นตัวที่แบบโดนพระเอกเนี่ยเฉือนตรง จมูกนะคะ แล้วถ้าสมมติมีการสร้างภาคต่ออะไรแบบนี้ค่ะคนก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าโอ้โหจะมีใคร ตีบทได้ดีเท่ากับซงแจริมอีกไหมอะไรแบบนี้นะคะ คือ ทุกคนเนี่ยต่างเข้ามาคอมเมนต์นะคะแฟนคลับคือเขาก็เหมือนกับไม่เชื่อนะคะว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นค่ะ แล้วก็หลายๆคนก็เข้ามาคอมเมนต์นะคะว่า ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะจากไปจริงๆนะคะแล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าจะตัดสินใจแบบนี้นะคะแล้วก็ขอให้แบบองครักษ์อุนเนี่ยไป สู่ เดินทางสู่โลกใบใหม่นะคะอย่างมีความสุขอะไรแบบนี้นะคะบางคนก็บอกว่าในตาของเขาเนี่ย คือดูแล้วเศร้าแล้วก็ยังมีการอัปเดต ข่าวคราวของเขาทางโซเชียลมีเดียนะคะซึ่ง แฟนคลับที่สังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็จะพบว่าเขาเนี่ยนะคะ โพสต์แบบเศร้าๆนะคะโพสต์แบบมีนัยสำคัญมานานแล้วนะคะซึ่งบางคนก็บอกว่าเขาอาจจะมี เรื่องของภาวะซึมเศร้าเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ยังไงก็ ฝากทุกคนนะคะช่วย ไว้อาลัยให้กับนะคะซงแจริมแล้วก็ขอให้ซงแจริมเนี่ยนะคะเดินทางสู่โลกใบใหม่อย่างมีความสุขแล้วก็ สงบสุขด้วยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ย เราก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะถ้ามีข่าวคราวอะไรอัปเดตอีกเนี่ยเราก็จะมาเล่าให้กับ เพื่อนๆทุกคนได้ฟังนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ